เมื่อไหร่ที่หยุดไขว่คว้า มันจะเข้ามาหา และนี่คือเหตุผลว่าทำไม คุณเคยรู้สึกไหมว่า เวลาทั้งชีวิตที่ผ่านมานั้น มันเหมือนคุณกำลังวิ่งไล่ตามอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นความใฝ่ฝัน ความสำเร็จในชีวิตที่ปรารถนา ความรักที่มีคุณค่าต่อจิตใจ หรือการที่ได้เป็นใครสักคน ที่ได้รับการยอมรับจากคนโดยทั่วไป หากแต่ทุกครั้งที่คุณเอื้อมมือออกไป สิ่งต่างๆเหล่านั้น ก็กลับเหมือนห่างไกลออกไปทุกที ตั้งแต่ครั้งเมื่อเรายังเป็นเด็ก เราถูกสอนมาโดยตลอดว่า ยิ่งถ้าต้องการสิ่งใดมากเท่าไหร่ เราก็ต้องพยายามไขว่คว้าให้มากขึ้นเท่านั้น หากแต่เราลองหยุดคิดสักครู่ แล้วลองพิจารณาดูว่า สิ่งที่เราถูกสอนมาโดยตลอดนั้น มันกลับกำลังตรงข้ามกัน ถ้าการวิ่งไล่ตามอย่างเอาเป็นเอาตาย กลายเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่ทำให้สิ่งเหล่านั้นถอยห่างออกไปทุกที คุณลองย้อนมองกลับไปในชีวิตของคุณดูว่า มีกี่ครั้งแล้วบ้าง ที่คุณอยากได้บางสิ่งบางอย่างอย่างแรงกล้า แต่สุดท้ายแล้ว มันก็กลับถอยห่างออกไปต่อหน้าต่อตา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก หรือโอกาสในชีวิตครั้งสำคัญ ที่ในตอนนั้นมันเหมือนอยู่ใกล้แค่มือเอื้อม แต่คุณก็กลับคว้ามันไม่ได้ แม้ว่ามันห่างออกไปแค่เพียงปลายนิ้วก็ตาม และสิ่งที่น่าคิดก็คือ เมื่อใดก็ตามที่คุณยอมปล่อยวาง คุณหยุดบังคับ หยุดใส่ใจ แล้วหันไปโฟกัสกับชีวิตตรงหน้า สิ่งที่คุณตามหานั้น มันกลับเข้ามาหาคุณเองได้อย่างง่ายดาย ราวกับไม่ต้องพยายามอะไรเลย คุณอาจเข้าใจว่าโชคเข้าข้าง บ้างก็คิดว่ามันก็แค่เรื่องบังเอิญ แต่แท้ที่จริงแล้ว มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย มันคือกฎเก่าแก่ที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติ กฎที่นักปราชญ์โบราณเคยบอกเอาไว้ และแม้แต่นักคิดสมัยใหม่ ก็ยังเผลอค้นพบมันโดยไม่รู้ตัว เพราะทันทีที่คุณหยุดวิ่งไล่ แล้วเริ่มเป็นในสิ่งที่คุณปรารถนา ชีวิตก็จะไม่ถอยห่างอีกต่อไป แต่จะโน้มเอียงเข้ามาหาคุณแทน และสิ่งที่คุณจะต้องเข้าใจก่อนก็คือ พลังงานที่คุณส่งออกไปในแต่ละขณะนั้น คือสิ่งที่จักรวาลสะท้อนกลับมาให้คุณเสมอ และถ้าในใจของคุณเต็มไปด้วยความรู้สึกว่า ฉันกำลังขาดสิ่งนี้ ฉันยังมีไม่พอในสิ่งนั้น สิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาก็คือประสบการณ์ ของการขาดแคลนสิ่งนั้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า กฎแห่งความย้อนแย้ง หรือ The Law of Inverse Effort หรือ The Backward Law ซึ่งมีใจความโดยสรุปสั้นๆว่า ยิ่งคุณพยายามที่จะไขว่คว้า เพื่อให้ได้บางสิ่งมามากเท่าไหร่ สิ่งนั้นก็จะยิ่งหนีห่างไกลออกไปเท่านั้น แล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น เพราะการวิ่งไล่ตามสิ่งที่ต้องการนั้น เป็นการที่คุณส่งสัญญาณออกไปว่า ตอนนี้ฉันยังไม่มี ซึ่งจักรวาลก็ไม่เคยโต้แย้งกับคุณเลย จักรวาลพร้อมเสมอที่จะรับฟัง และตอบกลับด้วยการสะท้อนกลับมา ในความหมายของสิ่งที่คุณส่งออกไปตามนั้น ความหมายอย่างตรงๆของประโยคที่คุณบอกไปว่า ฉันยังไม่มี ลองนึกถึงเวลาที่คุณนอนไม่หลับ และคุณก็พยายามที่จะหลับให้เร็วที่สุด ยิ่งคุณบังคับตัวเองให้หลับ ยิ่งคุณพยายามนับเลขในใจ หรือยิ่งกังวลไปกับเวลา มันก็กลับทำให้คุณนอนไม่หลับไปมากกว่าเดิม แต่เมื่อใดที่คุณปล่อยให้ร่างกายได้ผ่อนคลาย ให้ร่างกายได้พักอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องพยายามฝืนอะไรเลย ความง่วงก็จะเกิดขึ้นมาเอง แล้วก็พาคุณเข้าสู่การหลับไปได้โดยธรรมชาติ ชีวิตนั้นก็เช่นเดียวกัน เมื่อคุณวิ่งตามสิ่งใดด้วยความรู้สึกที่ว่า ฉันยังไม่มี คุณก็กำลังขับเคลื่อนด้วยพลังงานแห่งความขาดแคลน และพลังงานในรูปแบบนั้น ก็ไม่เคยดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ให้เข้ามา มันมีแต่จะดึงดูดสถานการณ์ต่างๆ ที่คอยย้ำทำให้คุณยังรู้สึกว่า คุณยังขาดอยู่ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ผู้นำทางจิตวิญญาณหลายท่านในอดีต ต่างก็เข้าใจเรื่องนี้มานานแล้ว ดังเช่นพระพุทธเจ้า ที่ทรงสอนเกี่ยวกับตัณหา คือความอยากที่ก่อให้เกิดทุกข์ หรือแม้แต่ในปรัชญาสมัยใหม่ ก็พูดถึงการที่คุณต้องหยุดไล่ เพื่อให้สิ่งที่คุณปรารถนาเข้ามาหาเอง เพราะความจริงแล้วก็คือ สิ่งที่คุณปรารถนาอย่างที่สุดนั้น ไม่ได้มาตอบสนองต่อความกลัวหรือความขาด แต่มันจะเข้ามาหาคุณได้ ด้วยการตอบสนองต่อความเป็นหนึ่งเดียว ความเต็มเปี่ยม และความสงบสุขจากภายในของคุณ โดยคำถามที่สำคัญก็คือ ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น คุณได้ส่งสัญญาณอะไรออกไป คุณส่งสัญญาณของความขาด ความอยาก ความที่คุณบอกกับตัวเองว่า คุณไม่มีในสิ่งเหล่านั้น ซึ่งมันก็ไม่ได้แตกต่างจากคนทั่วไป และตรงนี้นี่เอง คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ในโลกนี้ไม่เข้าใจ และพลาดในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาไป วนเวียนซ้ำอยู่อย่างนี้ ไปจนตลอดชีวิต พวกเขาเชื่อว่าต้องวิ่งตามสิ่งที่อยากได้ จะต้องตามไล่ล่า จะต้องไขว่คว้ามันให้สุดแรงกายแรงใจ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือ พวกเขากำลังส่งสัญญาณแห่งความขาดแคลน ออกไปอยู่โดยตลอดเวลา เพราะทุกครั้งที่คุณบอกกับตัวเองว่า ฉันอยากได้ความรัก พลังงานที่คุณส่งออกไปก็คือ ฉันไม่มีความรัก ฉันอยากมีเงินมากกว่านี้ พลังงานที่ส่งออกไปก็คือ ฉันมีเงินไม่พอ ฉันอยากมีความสุข สิ่งที่แฝงอยู่จริงๆก็คือ ฉันไม่มีความสุขเลยในตอนนี้ แต่เมื่อคุณเปลี่ยนจากการวิ่งตาม ไปสู่การเป็นในสิ่งที่คุณต้องการ ภาพทั้งหมดก็จะกลับตาลปัตรไป การเป็นนั้น หมายถึงการที่คุณปล่อยให้ความรู้สึกนั้น เกิดขึ้นในตัวคุณตั้งแต่ตอนนี้ คุณอยากมีความรักใช่ไหม งั้นเริ่มเป็นคนที่ให้ความรักออกไปก่อน คุณอยากมีความมั่งคั่งใช่ไหม งั้นคุณก็เริ่มใช้ชีวิตตั้งแต่ตอนนี้ ด้วยความรู้สึกว่าคุณมั่งมี สมบูรณ์ มั่งคั่ง ดุจดั่งว่าคุณมีมันอยู่แล้ว คุณอยากมีความสุขใช่ไหม งั้นเริ่มฝึกที่จะให้รอยยิ้มกับใครๆในตอนนี้ สูดหายใจเข้าไปลึกๆ และชื่นชมกับสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบตัว แล้วลองยิ้มออกไป ให้กับทุกสิ่งที่คุณพบเจอในชีวิตประจำวัน ความจริงก็คือ จักรวาลไม่เคยตอบสนองต่อสิ่งที่คุณอยากได้ แต่ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณเป็น และเมื่อคุณเป็นในสิ่งนั้นอยู่แล้ว คุณก็ไม่ต้องวิ่งไล่ตามมันอีกต่อไป คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดมันเข้ามาเองอย่างเป็นธรรมชาติ คุณอาจสังเกตเห็นว่า เวลาที่คุณไม่พยายามมากเกินไป สิ่งที่คุณปรารถนา กลับเข้ามาหาคุณได้อย่างง่ายดาย นั่นเพราะคุณไม่ได้ส่งพลังงานของการขาดแคลนออกไป แต่คุณกำลังส่งพลังงานของการเป็น คุณเป็นผู้ที่ครอบครองสิ่งนั้นอยู่แล้ว คุณเคยสังเกตไหมว่า สิ่งที่คุณอยากได้มากที่สุดนั้น มักเป็นสิ่งที่หลุดลอยไปก่อนเสมอ แต่สิ่งที่คุณไม่ได้ใส่ใจกับมันมากนัก กลับเข้ามาหาคุณได้อย่างง่ายดาย ราวกับไม่ต้องพยายามอะไรเลย และนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือกฎที่ลึกซึ้งของชีวิต เพราะเมื่อใดที่คุณหยุดวิ่งไล่ตาม คุณได้ถอดถอนพลังงานของความขาดแคลน และแทนที่มันใหม่ ด้วยพลังของความไว้วางใจแทน โดยเมื่อคุณเข้าสู่สภาวะแบบนี้ ชีวิตจะเริ่มจัดเรียงเหตุการณ์ โอกาส และผู้คน ให้เข้ามาในเส้นทางชีวิตของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องบังคับหรือไล่ล่าอีกต่อไป เพราะคุณได้กลายเป็นสนามพลัง ที่ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาหาเอง สิ่งที่เคยดูเหมือนว่าไกลเกินเอื้อม ก็จะเริ่มเข้ามาใกล้ สิ่งที่เคยคิดว่าต้องพยายามต่อไปให้หนัก จะกลายเป็นเรื่องเบาสบายลงไป แล้วคุณก็จะประหลาดใจว่า ทำไมตอนที่คุณหยุดไล่ตาม สิ่งต่างๆที่คุณปรารถนา ถึงกลับเข้ามาหาคุณเร็วขึ้นกว่าเดิม นี่คือความลับของการสร้างความจริง มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพยายามที่มากที่สุด แต่มันขึ้นอยู่กับความสอดคล้องภายในของคุณ เมื่อคุณเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งที่คุณปรารถนา คุณก็จะไม่ต้องวิ่งไล่ตามหามันอีก คุณเพียงแค่ยืนอยู่ตรงนี้ แล้วปล่อยให้มันถูกดึงเข้ามาหาคุณเอง โดยหัวใจสำคัญ ของการดึงดูดในสิ่งที่คุณปรารถนานั้น ไม่ใช่การพยายามควบคุมทุกอย่าง หากแต่คือการยอมรับ และการปล่อยวาง การยอมรับไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่หมายถึงการมองเห็นความจริงของปัจจุบัน โดยไม่ต้องไปตัดสินอะไร คือการบอกกับตัวเองว่า ฉันอยู่ตรงนี้ และฉันก็โอเคกับมัน เมื่อคุณยอมรับปัจจุบันได้ คุณได้หยุดส่งสัญญาณแห่งการต่อต้านออกไป และทันทีที่การต่อต้านหายไป ประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ก็จะเปิดออกมา ส่วนการปล่อยวาง คือการปลดปล่อยความพยายาม ที่จะบังคับทุกสิ่งให้เป็นดั่งใจ หรือให้มันเป็นไปอย่างที่คุณคิด เพราะยิ่งคุณพยายามบังคับมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งต้านทานการไหลของจักรวาลมากขึ้นเท่านั้น การปล่อยวางคือการวางใจในกระแสของชีวิต คือการเชื่อมั่นที่ว่า จักรวาลรู้เส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ที่ถึงแม้ว่าในบางครั้ง เส้นทางนั้นมันอาจจะไม่ตรงกัน กับสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้ก็ตาม คุณลองคิดดูว่ามีกี่ครั้งแล้ว ที่สิ่งที่คุณเคยอยากได้อย่างแรงกล้า แต่สุดท้ายก็กลับไม่ได้มันมา แต่ต่อมาเมื่อคุณลองมองย้อนกลับไป คุณถึงได้รู้ว่าการที่ไม่ได้สิ่งนั้นมา มันกลับกลายเป็นการปกป้อง เป็นเหมือนกับของขวัญ ในรูปแบบที่คุณไม่เข้าใจในตอนนั้น นี่แหละคือพลังของการปล่อยวาง เพราะการปล่อยวางไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการเปิดพื้นที่ใหม่ ให้กับสิ่งที่เหมาะสมกว่าได้ไหลเข้ามาแทนที่ เมื่อคุณอยู่ในสภาวะของการยอมรับและการปล่อยวางแล้ว สิ่งที่คุณต้องการจะเข้ามาหาคุณโดยไม่ต้องบังคับ มันจะมาอย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนน้ำที่ไหลลงสู่ทะเล น้ำไม่เคยต้องดิ้นรน แต่มันจะไปถึงจุดหมายเสมอ ทุกการกระทำของคุณนั้น มีรากฐานมาจากพลังงานอย่างใดอย่างหนึ่งเสมอ คือพลังงานในด้านของความกลัว และพลังงานในด้านของความอุดมสมบูรณ์ เมื่อคุณทำสิ่งต่างๆจากความกลัว คุณกำลังส่งสัญญาณออกไปว่า ตอนนี้ฉันยังไม่พอ เช่นการที่คุณทำงานหนัก เพราะคุณกลัวว่าเงินจะไม่พอ คุณไขว่คว้าหาความรัก เพราะกลัวการถูกทิ้งให้อยู่ลำพัง คุณพยายามที่จะประสบความสำเร็จ เพราะกลัวจะถูกมองว่าเป็นคนไม่มีค่า พลังงานแบบนี้ ถึงแม้จะผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้ แต่สิ่งที่คุณจะได้รับกลับมา ก็มักจะสะท้อนถึงรากฐานของมัน นั่นคือความไม่พอ ความเหนื่อยล้า และความว่างเปล่าในท้ายที่สุด แต่ในทางกลับกัน เมื่อคุณทำสิ่งต่างๆจากความอุดมสมบูรณ์ พลังงานที่คุณส่งออกไปคือการบอกว่า ฉันมีอยู่อย่างสมบูรณ์แล้ว คุณจะทำงานจากแรงบันดาลใจ ไม่ใช่จากความกลัว คุณมอบความรักออกไป เพราะหัวใจของคุณเปี่ยมล้น ไม่ใช่เพราะต้องการเติมเต็มช่องว่างในใจ คุณสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพราะใจที่อยากแบ่งปัน ไม่ใช่เพราะกลัวว่าจะเป็นคนที่ถูกลืม และพลังงานแบบนี้นี่เอง ที่จะทำให้สิ่งที่คุณปรารถนา ได้เข้ามาหาคุณอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะคุณไม่ได้ไล่ล่าเพื่อให้ตัวเองเติมเต็ม แต่เพราะคุณเต็มอยู่แล้ว จึงดึงดูดสิ่งนั้นให้เข้ามา และนี่คือกฎง่ายๆ ที่จักรวาลทำงาน สิ่งที่คุณทำจากความกลัว จะพาคุณไปพบเจอ กับประสบการณ์ที่ตอกย้ำความกลัวนั้น สิ่งที่คุณทำจากความอุดมสมบูรณ์ จะพาคุณไปพบเจอ กับประสบการณ์ที่ยืนยันความอุดมสมบูรณ์นั้น หนึ่งในความเข้าใจผิดที่ใหญ่ที่สุด ก็คือการที่เราถูกทำให้เชื่อว่า ความสุข ความสำเร็จ และความรัก ล้วนต้องถูกค้นหาจากภายนอก เราถูกสอนให้เชื่อว่า ถ้าเรามีเงินมากขึ้น ถ้าเรามีคู่ชีวิตที่ใช่ ถ้าเรามีชื่อเสียง หรือการยอมรับจากใครๆ เราจะเต็ม เราจะพอ แต่นี่แหละที่คือกับดัก ที่ทำให้หลายคนวิ่งไม่หยุดไปตลอดทั้งชีวิต เพราะทุกสิ่งที่อยู่ภายนอกนั้น ไม่ว่าคุณจะไขว่คว้ามาได้มากแค่ไหน มันก็ไม่อาจเติมเต็มความว่างเปล่าข้างในได้อย่างแท้จริง คุณลองย้อนคิดดูว่า ในช่วงเวลาที่คุณได้รับในสิ่งที่คุณไล่ตามหา ในตอนนั้นคุณรู้สึกอย่างไร มันอาจจะเป็นงานที่คุณใฝ่ฝัน ความสัมพันธ์ที่คุณอยากได้ หรือเงินก้อนใหญ่ที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ แต่แล้วต่อมา ซึ่งก็อาจไม่นานหลังจากนั้น คุณกลับพบว่าความสุขที่ได้มานั้น มันอยู่กับคุณแค่เพียงชั่วครู่ ก่อนที่ความรู้สึกว่ายังไม่พอ จะหวนกลับมาหาคุณอีกครั้ง เปรียบเหมือนกับเวลาที่คุณหิวอย่างเต็มที่ และคุณก็มีอาหารจานโปรดมาวางอยู่ตรงหน้า คุณอดทนรอเวลากว่าที่จานนี้จะมาถึง คุณทานมันอย่างเอร็ดอร่อย หากแต่ว่า แม้ว่ามันจะอร่อยสมกับที่คุณรอคอยอย่างไร ความสุขและความอิ่มนั้น กลับไม่ได้คงอยู่กับคุณตลอดไป เพราะในอีกไม่กี่ชั่วโมงถัดมา ความหิวก็จะกลับมาเยือนใหม่ แล้วคุณก็ต้องหาอะไรทานเข้าไปอีกครั้ง และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไม การวิ่งไล่ตามสิ่งภายนอกนั้น มันจึงเป็นเกมที่ไม่มีวันจบ เพราะแท้ที่จริงแล้ว สิ่งที่คุณกำลังตามหามาตลอดนั้น มันอยู่ภายในคุณตั้งแต่แรกเริ่มแล้ว พลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากการครอบครองสิ่งใด แต่มาจากการตระหนักรู้ว่า คุณคือผู้สร้าง เมื่อคุณเชื่อมต่อกับความสมบูรณ์ในตัวเอง คุณจะหยุดมองหาการเติมเต็มจากสิ่งภายนอก คุณจะหยุดการไล่ล่า และเริ่มเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งต่างๆให้เข้ามา สิ่งที่อยู่ภายนอกเป็นเพียงภาพสะท้อน แต่ต้นตอของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง อยู่ที่ภายในของคุณเสมอมา เพราะฉะนั้นคำถามจริงๆจึงไม่ใช่ว่า คุณจะไล่ล่าตามอะไรอีกต่อไป หากแต่คือ คุณพร้อมแล้วหรือยัง ที่จะหันกลับเข้ามามองข้างใน และจุดประกายพลังที่คุณมีอยู่แล้ว การกลับมาเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอย่างที่หลายคนคิด มันไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการเปลี่ยนโลกทั้งใบ แต่เริ่มจากช่วงเวลาสั้นๆของการตื่นรู้ เริ่มจากการหยุด แล้วหายใจลึกๆ เฝ้ามองความคิดที่ผ่านเข้ามา เพียงแค่คุณเห็นความคิดเหล่านั้น โดยไม่รีบวิ่งตามหรือผลักไสมัน คุณก็ได้สร้างพื้นที่ใหม่ ให้หัวใจของคุณได้พูดขึ้นมาแล้ว เพราะเสียงของตัวตนภายในนั้นแผ่วเบา มันไม่ตะโกนเหมือนเสียงของความกลัว หรือว่าความอยากได้ แต่มันอยู่ตรงนั้นเสมอ รอให้คุณเงียบลงพอที่จะได้ยิน อีกวิธีหนึ่งคือ การรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่มีอยู่แล้ว ความกตัญญูรู้คุณนั้น ไม่ใช่เพียงการพูดคำว่าขอบคุณออกไป แต่คือการสั่นสะเทือนจากข้างใน จากพลังงานภายใน ให้เข้ากันกับความอุดมสมบูรณ์ เมื่อคุณเริ่มมองเห็นความมหัศจรรย์ในสิ่งเล็กๆรอบตัว คุณจะตระหนักได้ว่า คุณไม่ได้ขาดอะไรเลยตั้งแต่แรก และจากสภาวะแห่งความอุดมสมบูรณ์นี้เอง สิ่งที่คุณปรารถนาก็จะเริ่มถูกดึงดูดเข้ามา ไม่ใช่เพราะคุณวิ่งไล่ตามมัน แต่เพราะคุณได้กลายเป็นคลื่นความถี่เดียวกัน กับมันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสุดท้ายก็คือการเลือก เลือกที่จะเป็นสิ่งนั้นตั้งแต่วันนี้ คุณอยากมีความรักหรือไม่ จงเป็นความรักในทุกการกระทำ คุณอยากมีความมั่งคั่งใช่ไหม จงใช้ชีวิตจากพลังงานของความพอเพียง และการแบ่งปันสิ่งดีๆออกไป คุณอยากมีความสุขในชีวิต จงปล่อยวางความคิด แล้วให้ความสุขเล็กๆได้แสดงตัวออกมา จากทุกๆลมหายใจของคุณ โดยเมื่อใดที่คุณเลือกที่จะเป็นในสิ่งนั้นก่อน สิ่งที่คุณปรารถนา ก็จะไม่ใช่สิ่งที่ขาดอีกต่อไป แต่มันจะถูกสะท้อนกลับมาอย่างเป็นธรรมชาติ นี่คือการปลดล็อกพลังที่แท้จริงของคุณ พลังที่ไม่ได้อยู่ในสิ่งที่คุณกำลังไล่ตาม แต่อยู่ในสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้วในปัจจุบัน และในท้ายที่สุดนี้ สิ่งที่คุณตามหามาโดยตลอดนั้น ไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมจากคุณเลย ไม่ใช่อะไรที่คุณต้องวิ่งไล่จนเหนื่อยหอบ เพื่อที่คุณจะได้มันมา แต่มันอยู่ในสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้วในทุกลมหายใจ จักรวาลไม่ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณวิ่งไล่ แต่ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณกำลังสั่นสะเทือนออกมา และถ้าคุณสั่นสะเทือนด้วยความกลัว ความไม่พอ ความลังเลสงสัย หรือว่าความขาดแคลน นั่นก็คือสิ่งที่จะถูกสะท้อนกลับมา แต่ถ้าคุณสั่นสะเทือนด้วยความอุดมสมบูรณ์ ความรักและความไว้วางใจ ชีวิตคุณก็จะสะท้อนสิ่งเหล่านั้น ให้กลับเข้ามาหาคุณด้วยเช่นกัน ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องถามตัวเองจึงไม่ใช่ว่า ฉันต้องทำอะไรเพิ่มอีก เพื่อให้ได้ในสิ่งที่อยากได้ หากแต่คือ วันนี้ ฉันสามารถเป็นใครได้บ้าง เพื่อสอดคล้องกับสิ่งที่ฉันปรารถนาจริงๆ เพราะเมื่อคุณเลือกที่จะเป็นสิ่งนั้นแล้ว ความจริงภายนอกก็ไม่มีทางเลือกอื่นใด นอกจากจะต้องจัดเรียงตัวเองใหม่ ให้ตรงกับความเป็นจริงภายในของคุณ ขอให้คุณลองหยุดถามกับตัวเองในตอนนี้ คุณกำลังใช้ชีวิตเหมือนคนที่วิ่งไล่ตาม เพื่อหาความสุข ความรัก หรือความสำเร็จอยู่หรือไม่ หรือคุณกำลังเลือกที่จะเป็น ในความสุข ความรัก และความสำเร็จนั้นอยู่แล้วเอง โดยคำตอบของคุณในวันนี้ คือสิ่งที่จะมากำหนดความจริงของคุณ ที่คุณจะได้สัมผัสในวันพรุ่งนี้ และนี่คือความลับที่แท้จริง คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ตามสิ่งใดอีกแล้ว เพราะสิ่งที่คุณปรารถนาทั้งหมดนั้น ได้อยู่กับคุณแล้วโดยเสมอมา ภายในตัวของคุณเอง หากคุณชอบเนื้อหา เพื่อการเติบโต และการพัฒนาทางจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องนี้ มาร่วมเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน Mind Manifest สวัสดีครับ